BikiniNews
สวัสดีค่ะ พบกับเมจินะคะในรายการ BikiniNews เซ็กซี่ แต่ไม่ไร้สาระนะคะ วันนี้นะคะเมจิจะพาไปดูค่ายของ Ford ค่ะ วันนี้นะคะมีเรื่องเกี่ยวกับการอนุญาตนะคะให้ค่ายรถใช้เทคโนโลยีเข็มขัดนิรภัยนะคะ แบบมีถุงลมค่ะ เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางนะคะ จะมีรายละเอียดที่น่าสนใจยังไงและน่าติดตามเช่นไรนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ นอกจากนี้ Ford ยังระบุด้วยว่าเทคโนโลยีนี้ไม่ได้จำกัดเฉพาะการใช้งานในอุตสาหกรรมยานยนต์เท่านั้น แต่ยังสามารถใช้ได้กับการทหาร การบิน และเรืออีกด้วย สำหรับถุงลมนิรภัย แบบมีถุงลม ถูกออกแบบมาสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เมื่อเกิดอุบัติเหตุ แก๊สที่อัดอยู่ในเข็มขัดนิรภัย จะระเบิดออกทำให้ถุงลมพองตัว เพื่อกระจายแรงกระแทก ถือเป็นอุปกรณ์เสริมที่ช่วยลดบาดเจ็บนอกเหนือจากถุงลมนิรภัยด้านข้าง โดย Ford เคลมว่าถุงลมนิรภัยแบบมีถุงลมจะช่วยกระจายแรงกระแทกได้ดีกว่าถุงลมนิรภัยทั่วไปถึง ห้า เท่า ลดแรงกดบริเวณหน้าอกของผู้โดยสาร พร้อมช่วยควบคุมการเคลื่อนที่ของศีรษะและคอเมื่อเกิดอุบัติเหตุ ปัจจุบัน Ford ติดตั้งเทคโนโลยีนี้ในรถหลายรุ่น เช่น Explorer Flex Fusion และ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ที่กำลังจะออกจำหน่ายเร็วๆนี้ ค่ะ เรื่องราวของ Ford นะคะ ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีอีกเรื่องราวนึงค่ะที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะสำหรับ Google นะคะ ตอนนี้ค่ะก็กำลังสร้างรถนะคะ คอนเซปต์ไร้คนขับค่ะ แบบไม่มีพวงมาลัยและไม่มีแป้นเบรกค่ะ จะเป็นยังไงและรถหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะคะ เราไปติดตามชมกันเลยค่ะ โดยความน่าสนใจของรถต้นแบบ Google อยู่ที่การปราศจากอุปกรณ์ควบคุมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย เกียร์ แป้นเบรก และคันเร่ง ถึงแม้ตัวถังจะดูเล็กกระทัดรัด หากมองจากภายนอก แต่ภายในห้องผู้โดยสารใหญ่เพียงพอที่จะรับรองผู้ใหญ่สองคน แถมน้องหมาอีกหนึ่งตัวได้อย่างสบาย และแน่นอนว่าด้วยความเป็นรถต้นแบบที่พัฒนามาเพื่อทดสอบเทคโนโลยีจึงไม่น่าแปลกใจว่าดีไซน์ตัวถังจึงดูแปลกประหลาดและดึงดูดสายตามากเลยทีเดียว โดยทางด้านผู้อำนวยการโครงการ Self Driving Car ของ Google เผยว่าทางบริษัทได้ออกแบบตัวรถเน้นความเรียบง่าย และต้องการเรียนรู้และพัฒนาเทคโนโลยีให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยรถคันนี้สามารถพาคุณไปทุกสถานที่เพียงแค่กดสวิตช์เท่านั้น ถือเป็นการปรับปรุงความปลอดภัยบนท้องถนน และพลิกโฉมหน้าการเดินทางแห่งอนาคตอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามเว็บไซต์ Live Like Die รายงานว่า Google วางแผนการผลิตรถต้นแบบทั้งหมด หนึ่งร้อย คัน และเริ่มทดสอบตั้งแต่กลางปีนี้เป็นต้นแบบ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ สอง เรื่องราวนะคะ ที่ได้นำเสนอกันในวันนี้นะคะ น่าสนใจไม่แพ้กันเลยใช่ไหมคะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เมจิและรายการ Bikini News เซ็กซี่ แต่ไม่ไร้สาระ ขอจบรายการเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ